สวัสดีครับน้องครับ ออเดอร์แรกของวันเลยนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะมาเข้าออเดอร์แรกของวัน เพิ่งจะเปิดกราฟมานะครับ เพิ่งจะเปิดกราฟมา สำหรับน้องๆที่สอบถามเข้ามาเรื่องของเทรดสด season ถัดไป นะครับ season ถัดไปซึ่ง พี่อัยจะเปิดเทรดสด ช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือนนี้ ใครที่สนใจจะเข้าร่วมนะครับที่ทักถามมาก็ ปลายเดือนนี้เราเจอกันนะครับปลายเดือนนี้นะ เดี๋ยวจะแจ้งวันเวลาที่ชัดเจนอีกทีนึงนะครับ พี่อัยว่ามันปรับลงแล้วนะตอนนี้นะ มันไม่น่าจะขึ้นไป หลุดไปจากนี้นะครับมีการปรับลด low ลด high ลงแล้วตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านด้วยนะครับแล้วก็กราฟขึ้นไปเจอแนวต้านนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับก็ปรับลงมาพี่อัยว่าถ้าจะเข้าออเดอร์สำหรับคู่นี้นะเข้าออเดอร์ sell นะครับเข้าออเดอร์ sell น่าจะมีความปลอดภัยกว่า ขอดูอีกแท่งหนึ่งนะครับขอดูอีกแท่งหนึ่ง เอาให้ชัดๆก่อนนะครับแต่มีแนวโน้มที่จะลงค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ดูครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับแล้วก็เป็นบริเวณของแรงเทขายนะครับ ถ้ามีแรงขายทาบลงมาพี่อัยจะเข้าออเดอร์ sell นะครับ แต่ถ้าสวนขึ้นไปจะรอดูอีกสักนิดนึงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวต้านนะครับน้องๆสังเกตไหมครับ นะครับ กราฟเบรกขึ้นไปแล้วนะครับกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับลงมาทะลุกลับลงมาแล้วกลับขึ้นไปอีกครั้งครั้งนี้ไปไม่รอดครับถูกสวนกลับลงมานะฮะตอนนี้กำลังจะขึ้นไป ไม่น่าจะไปนะครับพี่อัยมองว่า ถ้าเบรกกลับลงมานี่มีโอกาสลงต่อสูงกว่านะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะ ถ้ามีแรงขายชัดๆนะครับเข้ามานะครับจะเข้าออเดอร์ sell แต่ตอนนี้ยังนะครับ Sto ทำท่าจะตัดบริเวณแนวต้านแล้วครับถ้า S3 S5 confirm ให้นี่ก็ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เพียงจะรอ indicator นะครับ confirm อย่างน้อย2ตัว นะครับก็คือ Sto นะครับ S3 S5 นะครับส่วน RSI นี้ใช้ดูจังหวะการเกิด Divergence นะครับ รอแรงขายครับ ขออีกแท่งเดียวนะครับ พี่อัยจะเข้า order sell นะครับ พี่อัยมองความเป็นปัจจุบันมันปรับลงนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเทรดสดพี่อัยก็จะวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นที่เหมือนกันกด ใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างไม่ต้องกดนะครับ รับผิดชอบตัวเองนะครับ พี่อัยจะวิเคราะห์ให้แบบนี้เลยนะครับ แบบที่หน้าเฟซนี่เลยนะครับ แต่เป็นการ เทรดพร้อมกัน เข้าออเดอร์พร้อมๆกัน ใครจะเข้าหรือไม่เข้าจะดูเป็นการศึกษาเฉยๆก็ได้นะฮะ จะเข้าแท่งนี้นะครับน้อง S3 S5 confirm ให้แล้วนะครับ มาครับพี่อัยว่าถ้าไม่ลงมาปิดแดงนะครับ ก็น่าจะเป็นลักษณะเขียวนะครับ ทิ้งไส้บนนะครับ พี่อัยเข้าให้ได้จุดเข้าที่ใกล้จุดตัดที่สุดนะครับ มาดูกัน ลงไหมออเดอร์แรกนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับแบบ ในความคิดเห็นของพี่อัยนะ การวิเคราะห์ออเดอร์นะครับ มีความเห็นที่แตกต่างขัดแย้งได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาคิดเห็นเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าก็ไม่ผิดอะไรนะฮะ ดีดลงมา เรียบร้อยนะครับ ลงก็ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าไม่ปิดแดงนะครับ ก็น่าจะเป็นเขียวทิ้งไส้บนนะครับ เพราะว่า Sto ตัดแล้ว S3 S5 ตัดแล้วนะครับ ก็ ลากันที่1ออเดอร์นะครับ ใช้เวลานานพอสมควร ใครสนใจจะเข้าร่วมเทรดสดซีซั่นใหม่ทักมาได้เลยนะครับน้อง ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีนะครับผม